สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ พบกับทีมงานของเราอีกเช่นเคยนะคะ กับทีมงานรถเกี่ยวพงศิรินะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูข้าวนาปีนะคะ นาปีที่สักกระโจม สุพรรณบุรีนะคะ นาแปลงนี้ราวๆประมาณอยู่ที่ สี่สิบ ไร่นะคะ ย้อนแสงสักนิดนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นข้าวมะลินะคะ สวยๆเลย ข้าวตั้งๆนะคะ ไม่หนามาก โฟกัสที่ท่ออุ้ม ท่อส่งข้าวของเรา ท่อน้ำพุนะคะ พูดผิด ก็ข้าวก็ไหลดีอยู่นะคะ เหลืออีกไม่เยอะนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็รอลุ้นนะคะว่าจะได้ กี่ตันนะ เราเกี่ยวไปตั้งแต่เช้านะคะ ตอนนี้ก็ เย็นแล้วนะคะ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่อยากให้เห็นบรรยากาศว่าสุพรรณบุรีเราก็ทำนาปีด้วยเหมือนกันนะ เริ่มเห็นข้าวในอุ้มไลๆแล้วนะคะ ดินนุ่มนิ่มดีนะคะ ไม่ ไม่ได้แข็งมากนะ ข้าวก็ถือว่า โอเคอยู่นะ ย้อนแสงสักนิดนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวให้ดู ตามแอ่ง แอ่งก็จะมีปลานะ นี่ มีปลา มีปูตัวเล็กๆนะคะ แอดลองชิมดูแล้วนะ ปูต้ม อร่อยมาก กำลังมันเลยอะช่วงเนี้ยปู น้ำท่าปูปลาอุดมสมบูรณ์มากนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยแหละนะสำหรับบ้านเรา นะคะ ปลายังตัวไม่ใหญ่นะ ยังเป็นปลาตัวเล็กๆนะเพื่อนๆดู ตามแอ่ง เป็นปลาตัวเล็กๆนะคะ ก็น้องปังปอนเป็นคนขับนะคะตอนนี้ ราวตะไคร้ เสียงอาจจะดังสักนิดนึงนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วนะคะ แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะ รวมถึงกดกระดิ่งนะ เพื่อรับการแจ้งเตือนการอัพคลิปใหม่ๆของทีมงานรถเกี่ยวพงศิริของเราด้วยนะคะ วันนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ